เจ้าเป็นหยังคือมากินแต่เหล้าแท้เดี๋ยวนี้ให้ข่อยถามดู
ห่วยเคยเอามาหยอดใส่ตาแล้วมันบ่เมาแหม
นั่นแหล้วเว้ย เคยเอามาหยอดใส่ตาแล้ว
เออ มันบ่เมาก็ลองกินเบิ่งไข้แน่
เอ้ยใครแน่
เออถามหยังดูดันแต่เดียวนี่
เฝ้าไปหาอาบน้ำอาบในไทบ้านแห่งเว้าพื้นเจ้าอยู่นี่เมาละนอนอยู่ทั่วทีบข่อยละนายเจ้าเด้น้ำแต่แค่กะนอนน้ำนาบ้านกะนอนลุกได้ไปเป็นหลงหอดทาง
โอ้ยเจ้าก็จะจมหลายอันนินทากาเลมันเทแกบ
เออ
มันไม่แสบเหมือนเอาดากไปขูดหิน
นั่น
ถ้ามีเงินพอใจกูซื้อกิน เมาแล้วนอนเกียกขี้ดินเรื่องของกู
นั่นแหล้วเว้ย เรื่องของกู
เออ
โอ๊ยข่อยบ่เว้านำเจ้าแล้วไปเด้อไปเด้อฟ้าวไป